สวัสดีค่ะ มาพบกับนัตตี้ M&N Ford อีกเช่นเคย วันนี้นัตตี้นะคะ เอารุ่น XLS มาให้ได้ชมกันพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆ รอบคันเลย ค่าตัวของเจ้า XLS นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะจัดชุดแต่งให้รอบคันนัตตี้บอกได้เลยค่ะว่าหล่อมากๆ มารับชมกันให้จบท้ายคลิปนะ แล้วก็เตรียมแคปหน้าจอรีวิวค่ะ ทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อนัตตี้จะทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะคะสำหรับรุ่น XLS ค่ะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เรามาดูชุดแต่งของเจ้าคันนี้กัน ตอนนี้กำลังมาแรงเป็นกระแสเลยค่ะสำหรับชุดแต่งหน้า victor ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าทรง วี ทู ตัวงานมาสีดำเงา หรูหราให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวม้านะคะ สีเงินติดตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาให้ ไฟ แอล อี ดี สาม จุดมีให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ติดเป็นสีขาวมาให้ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งให้เลือกก็คือเป็นสีส้มออกเหลือง ทางด้านข้างของกระจังหน้า ตรงนี้จะเหมือนตาเลยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้ามาให้เหมือนกระจังหน้าเขามีตาเพิ่มขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะ สวยๆหรูหราเลย ไฟหน้านะคะของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟสีแคมค่ะ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวด้วย ติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ค่ะ ทางด้านล่างเลยชุดแต่ง victor ที่เป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตกันชนหน้า ตัวชุดแต่ง victor สเกิร์ตกันชนหน้าเนี่ยจะไม่ได้ถอดนะคะ กันชนเดิมของตัวรถออก ซึ่งกันชนเดิมของตัวรถจะอยู่ตรงนี้ค่ะ สเกิร์ตนะคะจะติดประกบเข้าไปกับตัวกันชนเดิม ถ้าเป็นชุดแต่งหน้า Raptor จะถอดตัวกันชนออก แต่ถ้าชุดแต่ง victor จะเป็นสเกิร์ตกันชนหน้าที่ติดประกบเข้าไปกับตัวกันชนนะคะ คันนี้ลูกค้าให้ทำชิ้นงานของตัวสเกิร์ตกันชนหน้าค่ะ เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยนะคะ สีดำเงาก็จะตัดกันกับตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำ แล้วก็เข้ากันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงานะทำให้ตัวรถของลูกค้าดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นอะคริลิก Ranger สีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้าให้ด้วย คิ้วล้อก็ยังเป็นสีดำเงาค่ะ ของชุดแต่ง victor นะ การติดตั้งงานติดตั้งเข้าไปกับน็อตทางด้านในค่ะ ที่เราถอด คิ้วล้อเดิมออกนะคะ ติดตั้งน้ำยา primer สาม เอ็ม ค่ะ แล้วก็เก็บงานด้วยขอบยาง ให้อย่างเรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็ช่วยกันนะคะ ไม่ให้น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานนั่นเองค่ะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนะคะ คันนี้เดิมๆไม่ได้ยกสูง เปลี่ยนล้อแม็กให้ค่ะ เป็นของ oasis ค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ย คันนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเลือกลายได้นะนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะเลยค่ะ ยางนะคะจะเป็นยาง all terrain ค่ะ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ยางจะเป็นของแบรนด์ดีเซนติค่ะ ยางมีให้เลือกทั้ง all terrain นะคะ แล้วก็ เอ ที อาร์ ที และ เอ็ม ที ค่ะ การใช้งานจะแตกต่างกันลูกค้าถามนัตตี้ได้นะว่าตัวไหนนะคะ ที่จะเหมาะกับลูกค้าเนาะ ตัว all terrain เนี่ยวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย แล้วก็วิ่งทางเรียบค่ะ เสียงเขาจะไม่ดังนะ กระจกมองข้างของ XLS สองพันยี่สิบห้า จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับมือจับที่เป็นสีดำด้านมาให้แล้ว ตัวกระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้มาให้ด้วยเลย เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ ตรงนี้นะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้ ตัวนี้จะเป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้ เอามือลูบเข้าไปทางด้านในเลยค่ะ มีโลโก้ฟอร์ดตัวนูนของศูนย์แท้แน่นอนมีการรับประกันให้นะคะ จากศูนย์ด้วย ถัดไปทางด้านบนเลยราวหลังคาสีดำด้านค่ะ ทางด้านบน ตัวนี้ติดตั้งไม่ได้เจาะนะคะ ตัวถังรถนะ ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้น ลูกค้าจะไปยืนโหนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ บางทีเราอาจจะเผลอค่ะล้างรถเองเนาะแล้วเราเปิดประตูยืนเหยียบบันไดอยากจะไปเช็ดทางด้านบนนะคะ แล้วยืนโหนอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันหลุดเลยค่ะ แล้วก็เวลาเข้าร้านคาแคร์ก็ต้องบอกเขาด้วยนะคะ ว่าตัวเนี้ยมันยืนโหนไม่ได้นะ บันไดทางด้านข้างค่ะ รุ่น XLS ขนาดใหญ่ สีดำด้านรับน้ำหนักได้ดีมาแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มให้เป็น สาม บานหน้า หกสิบ สาม บานหลัง แปดสิบ นะคะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะ เขาจะให้ความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสาร แต่ถ้าเวลาลูกค้าขับรถค่ะ อันนี้เรามาดูจากทางด้านในห้องโดยสารกันเลย จะใสเคลียร์นะคะ และสบายตามากๆ ข้อดีของฟิล์มเซรามิกเลยเนี่ย ใสเหมือนแบบกระจกเปล่าๆแบบเราไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะคะ แบบนี้เลย ทางด้านในฝั่งนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ก็หรูหรามาให้แบบนี้ด้วย ฝั่งผู้โดยสารค่ะ นี่เขาจะมีที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะ ไม่ได้อยู่ฝั่งคนขับแล้วนะคะสำหรับรถฟอร์ดนะ มีแก๊สเก็บของให้ด้วยค่ะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะสามารถวางของได้ด้วย อันนี้คือรุ่น XLS นะ ออปชั่นสเปคจัดให้แบบเต็มมาอยู่แล้วค่ะ ข้อฝาถังน้ำมันสีดำด้านช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วน roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะคะ เวลาลูกค้าขนของนะคะ บรรทุกของผูกรัดของใช้งานกับตัว roll bar เหล็กเขาได้เลย รุ่นนี้นะคะเขาเป็นแบบท่อเดียวมา แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่ทางด้านท้ายด้วยค่ะ สำหรับสติกเกอร์คันนี้ลูกค้าเลือกมานะคะ ติดเป็นลายแบบนี้ ลายสติกเกอร์มีให้เลือกเป็นร้อยค่ะ เลือกได้เลยนะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี ค่ะ เปลี่ยนให้ด้วย รวมไปถึงข้อไฟท้ายสีดำด้าน ข้อฝาปิดกระบะท้าย Ford แบบเว้าโลโก้นะคะ ที่เว้าโลโก้เพราะว่านี่เลยค่ะ กลมๆตรงนี้เลยค่ะ จะมีเป็นกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลัง เวลาใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ภาพนะคะ จะไปขึ้นที่หน้าจอโซนกลางของตัวรถนะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน ฟอนต์ฟอร์ดลูกค้าให้ทำเป็นสีดำเงาสวยๆเลยค่ะอะคริลิกแบรนเจอร์ตัวนูนก็เป็นสีดำเงานะ กันชนท้ายแบรนด์เดียวกับ roll bar เลยค่ะ เป็นของ Outlander ตัวนี้จะเป็นรุ่นกะนะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงมาให้ด้วย ใช้งานลากจูงได้จริงนะ เพราะการติดตั้งกันชนนะคะ จะติดตั้งเข้ากับแชสซีของตัวรถ และเขายังมีนี่ค่ะ ไฟถอยที่เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วย อันนี้มีประโยชน์เลยเวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดนะคะ ใส่เกียร์ถอยหลังภาพค่ะที่เราเป็นกล้องถอยหลังเนี่ยจะขึ้นที่หน้าจอโซนกลางของตัวรถ ไฟตรงนี้จะติดด้วยทำให้เห็นทางด้านท้ายนะคะ ได้อย่างชัดเจนเลยนะ เราไปดูทางด้านในของรุ่นนี้กันต่อเลย XLS 2025 ได้เบาะหนังแท้มาจากโรงงานแล้วค่ะ สีดำนะคะ ตัดกับด้ายสีเทาที่ดูสปอร์ตเลยค่ะ นั่งโอบกระชับนะคะ ดีมากๆเลยสำหรับเบาะ Ranger นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าปัดแสดงผลนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดแสดงผลการใช้งานตัวรถของเรา หน้าจอโซนกลางขนาด สิบ นิ้วที่นัตตี้บอกว่าใส่เกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่หน้าจอนี้เป็นหน้าจอสีสัมผัส เห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะ เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยค่ะ ไฟหน้าไฟหน้าออโต้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะ รถฟอร์ดเรานะคะจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก หมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้าสนใจรถฟอร์ดพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ ทักหานัตตี้ได้เลยช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ได้เลยค่ะ มั่นใจนัตตี้ได้เลยนะคะ เชื่อใจได้ค่ะนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดมาแล้ว สิบ ปีนะ อยู่ที่ Ford Auto Gallery มาแล้วก็ เจ็ด ปีแล้วค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ กดติดตามนัตตี้ไว้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่นัตตี้จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ